การขวดไข่แล้วครับพี่น้อง มาเบิ่งนำกันครับ เสร็จแล้ว
อ๋อซ้ำบ่มีล่ะ
ไข่ตั๊กแตนเราไปไหน ไหน อ๋อ นี่ เห็นแล้วครับ หนึ่งไข่ ไข่หนึ่ง นี่อย่างสันนี่ ไข่ ไข่บ่ ไข่หรือขี้ <laughs> นี่ดิ ก้อนหิน ก้อนหิน ถาดแรกที่ ถาดแรกที่ขวดนั่นไข่
อุ้ยไข่บักหลายนะ
ไข่บักหลาย อันนี้มันถาดสองแม่นบ่
อืม เอ้า
อู้นั่นเด้นั่นเด้
นี่นี่นี่มันติดแนวนี่เห็นบ่เฮาหวานนี่
อ๋อ
สอง
ตั๊กแตนหน่อยครับผมพี่น้อง ไข่มันก็เลยบ่ บ่หลายปานใดครับ แม่นบ่ อืมนั่นนี่ แม่นบ่
ตัวนั้นไข่มันยาวนะ
หึ
ตัวนั้นไข่ไม่ใช่ไข่ยาวๆงามๆอืม
ถาดแรกนะ นี่ดิ นี่ดิ นี่มันแม่นอยู่บ่แม่นบ่
เออแม่นเลย
หึ นี่ดิ
แม่น
แม่น ครับ ไข่ตั๊กแตนครับ กำลังขวดครับ ขวดไปแล้วถาดหนึ่งครับผม อันนี้ถาดสองครับผม เดี๋ยวนี้นี่ เหลือบ่หลายครับ นี่ไข่หนึ่ง นี่ครับผมพี่น้อง อืม ก็แม่นครับ
สมบูรณ์
อืม พี่น้องเบิ่งนี่
มันมันมันไข่ใส่จอมมัน
แบบงามเลยครับ เป็นแท่งเป็นแท่งเลยพี่น้อง นี่ตัวนึง สองแท่งแล้วครับ แบบงาม อืม ไอ้เมียได้มาขวดน้ำเจ้าบ่
อืม มีแต่มันเอาไปสั่งมันพอดีแล้ว
ได้มาแล้วครับผม ไข่ตั๊กแตนครับ ขาที่สองครับ มาดูตั๊กแตนจะวางไข่ครับ ตั๊กแตนเพิ่นจะแทงก้นวางไข่ล่ะครับผมพี่น้อง มาสังเกตเบิ่งครับ นี่ กำลังแทงก้นลงไปแล้วครับผมพี่น้อง ก่อนจะวางไข่นะครับ ตัวผู้เพิ่นจะปล่อย อ่า ปล่อยตัวออกจากกันนะครับ แต่เพิ่นก็ยังจะโคมกันอยู่นะครับ เพื่อสิให้ตัวแม่ ไอ้ ไข่ครับผม นี่ ตอนนี้กำแทงก้นไข่แล้วครับ นี่ตัวนี้คือกันครับนี่ สังเกตเบิ่งตัวนี้ครับผมพี่น้อง สองตัวข้างหน้าครับ เพิ่นก็กำลัง วางไข่ครับผมพี่น้อง แทงไข่อยู่ครับ ตัวผู้อยู่ข้างบนนะครับผม อืม ฝั่งโน้นก็มีครับ ครับผมพี่น้อง ริมๆครับ กำลังแทงไข่ครับผมพี่น้องครับ กำลังแทงไข่ครับ ออกมาแล้วหนึ่งตัว ออกมาแล้วครับ เป็นรูครับ รูที่เขาแทง นะครับ เริ่มหาหมองแทงใหม่ครับ เมื่อกี้อาจจะแทงเล่นๆก็ได้ครับ หูเมื่อกี้ครับ นี่เพิ่นแทงใหม่ครับ รูเมื่อกี้เพิ่นอาจจะแทงเล่นๆนะครับ ตัวนี้อาจจะไข่ครับ ตัวนี้ ตัวนี้อาจจะฝังไข่ครับผม ถ้าตั๊กแตนเพิ่นวางไข่นะครับ ที่สังเกตเบิ่งนะครับ ถ้ายังเป็นรูอยู่แสดงว่าเพิ่นแทงเล่นๆนะครับ แต่ถ้า อ่า เพิ่นแทงไข่ เพิ่นไข่แล้วนะครับ เพิ่นไข่แล้ว เพิ่นดึงก้นออกมา มันก็จะเป็นแบบว่าเพิ่นจะเอาถมๆไว้นะครับ คือเคลียร์ ถมๆไว้นำนะครับ ถมปาก ปากหลุมของไข่เพิ่นนะครับไว้ คือตัวนั้นคือเพิ่นไข่แท้นะครับผม เดี๋ยวมาสังเกตเบิ่งตัวนี้ครับว่าเพิ่นสิ มีอาการแบบใดครับ แบบคือบ่าวบอยว่าบ่ครับผม โอเค กะเพิ่นไข่เรียบร้อยครับ สังเกตเบื้องก้นครับ สังเกตเบื้องก้นครับ ไข่ครับ บางตัวก็ขุดหลุมถมไว้นะครับ บางตัวก็ บ่ได้ขุดหลุมถมนะครับ